ครั้งแรกจะได้กินตื่นเต้นจังเลยพี่ฝน
อืมนี่แม่เห็ดหมอ
นี่เห็นแต่ประเทศแซงสิละ
แม่
เทใส่เขาเลย มันไม่เป็นพริกผงเลยครับ
ไอ้ไม่ดีเลยนะ
มันเป็นพริก ปรุงรสปรุงรส
ลูกเขา
บักพริกหยวกสีแดงไหมครับ มันบ่แม่นบักพริกฉุนเด้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวชิมดูนะครับ ชิมดูคลุกกับข้าว เนี่ยเพิ่นบอกว่าคลุกกับข้าวก็อร่อยนะครับ เราก็จะชิมมันแล้วบาน
แม่เป็นแม่ซืนแม่ละเห็ด
อืม
อันขึ้นแล้วเด็กหลาย
เออ
เป็นเงินเป็นเงินแบบ
บ่คืนสิ
แม่
มันมีความละมุนอ่ะพี่น้อง
โอ้ยหน้าลูกแตก
หอมหอม นัวนัวแต่ไม่ได้ใส่ผงนัวนะครับ
แต่ว่าถ้าเด็กหน่อยผู้ใหญ่ก็แตกคือกัน
มันเป็นสูตรของพี่ฝนเองอ่ะ กินกับไก่หนึ่งไก่ครับพริกหม่อง อืมแซ่บอ่ะ
ผมมาเนี่ย
ไม่ได้ใส่หน่อยดิ
ผม
มันไม่ได้เผ็ดเลยครับ ไม่เผ็ด
คาปูชิโน่
ค่ะ
นะกินกับลูกชิ้น
คือรู้แท้ฮะแม่คือบ่รู้จัก
กินกับลูกชิ้นกับข้าวสวย เดี๋ยวเดี๋ยวนะอืม
อยากเป็นขี่เล็กหน่อย
อ่า <laughs> น้องคือแบบ
อื ม ว่าไม่ได้เด้อแก้วแก้วอืม อร่อย อืม อร่อยมาก พี่ฝนอร่อยจริงๆ ทีนี้นกจะมาชิมครัวคุณใบตองครับน้ำพริกกากหมูสั่งมาตั้งเมื่อไหร่ดิ
ไปเลื่อนแล้วมาให้
เจ้ ตองตองกูกินแล้วมึงเหลือได้ตอง
แม่หนูว่าจะเอาเป็นน้ำพริกไปแม่กินแล้วกัน
แบรนด์ของเพื่อนสาวครับ
พอดีนะแม่มาเอา
เพื่อนสาวนก เนี่ย เพื่อนก็ขยันครับครัวคุณตองเนี่ย เปิดแบรนด์ให้น้ำพริกกากหมู
ไปส่งนี่
ของเจ้าของนี่เป็น
จ้าบานแล้วนี่
บ่องตอ
ค่ะขึ้นมา
อืม อืมแม่มเข้ากันครับพริกหม่องพี่ฝนมากเลยอ่ะ เข้ากันอ่ะ อืม
ลุงมีคน
เพิ่ม
พริกกากหมูครัวคุณใบตองเข้ากันครับกับ เข้ากันครับกับพริกหม่องพี่ฝนเด้อ
อืม
เอาดีๆ นี่ อร่อย หมูก็กรอบ
เอามาให้น้องแค่กินแล้วมัน
กรอบเนี่ยไม่ได้เคี้ยวยากอ่ะกรอบๆ
เอาให้น้อง
ถ้ารู้ตายบ่อันคนย่างสิ
หวานๆน่ะ อันนี้ก็ละมุนเนี่ยพริกหม่องเนี่ย
เอาคนว่าชุดนี้คืองามแท้มื้อนี้ว่าซั่น
อืม
แม่นตีว่า
โบเพิ่นนั่นเอาออก
อืม
เจ้าเพิ่นใส่โบ
เดี๋ยวนะ
มื้อนี้คือได้ใส่ชุดงามแท้มื้อนี้ว่าซั่น
นี่ แล้วก็ใส่ปลาร้าบองตอลงไปข้างๆด้วยอืมนี่ เอาละมัน
เพี้ยนบ่มาเพี้ยนอุบลนั่นบ่มา
เนี่ย เอาตัวบัตร
เขาสิไปรับหา
จ้า
มาเด้อบัตรเด้อ อืม
อา
ให้ได้ดูใกล้ๆครับควัน เห็นไหม
อา
มาลุงทำงานอยู่ไหม
เห็นไหม
คน
อืม อืม
เอาลูกไปกินผักกับโกโก้
นอนดี
แซ่บ
เพราะหันไปฟังเสียงมันนอนตา
ไม่ได้จับอีเหรียญ แซ่บอีหลี
ยังเมื่อ
อืมมันจะยินเสียงอ่ะ
ผักกับแกงเนาะ
อืม
อืมอืม
บองตอบองตอใส่พริกหม่อง
เอาละอีโคก็บ่ลงจ้าเสีย
นี่
แล้วจะมันลงซ้ำเนี่ย
หนังทองเนาะ
บองตอผสมพริกหม่องพริกป่นนี่ อืมอืม เข้ากันเฉยทั้งสามอันเลยแหมอืม นี่ ที่กากหมู เนี่ย
คือหอมแบบ
แล้วก็บองตอนกพงศกรเข้ากันเลย ลูกชิ้น อืม
น้องนอนดี
อืมสุดยอด
น้องนอน
มาเด้อมาเด้อทางบ้านเด้อ
แล้วน้อยเดี๋ยวของก็เป็นโรคอุ้ย
อืม
เห็นน้อง
มามาลองชิมยัง
นี่หมดแล้ว
แซ่บปะ
เออกับเขาเจ้าเจ้าก็แซ่บอยู่
อืม
แกงโจ
อัน
ยังไม่เคยเห็นเลยพริกหม่องเนี่ย
ผู้มาเผ็ดนักที่สุด
มันบ่เผ็ดได้ไหม มันเป็นแบบพริกแดง คือมันแบบพริกหยวกไหม อืม แซ่บหวังกับแซ่บเข้ากันครับ
น้องน้องส้มหมูแบบที่หนูกิน
อืม
กินนมอ่ะ
อือไปที่หกเหมือนกัน
แต่แล้วแต่แซ่บเตรียมห้องก็ได้พระเอก
จะหัวจะแท้
สิบเอ็ดที่หกสองหก
คุณบาลูยังว่าคุณไปสีดหนามา
เนี่ย เออ
สิบเอ็ดที่หก
ๆเอาหัวโขกมา
อืม ชิมไหมล่ะ
ละ
ไม่เผ็ดหรอก อืม
น้องใส่เอาเอา
เอา
โอ้ย
แก้วให้กวนลูก
ลูก
คุณเจ้า
กวน
บ่
ไปแล้ว บ๊ายบาย
ก่อนรุ่งเสีย
อืม